ชุดเซ็ตสองชิ้นนะ ตัวนี้นะคะเป็นเซ็ตผ้ายืดอูนเวฟค่ะพี่เนื้อผ้าของเขาจะมีน้ำหนักค่ะ และตัวนี้เนื้อผ้าทิ้งตัวนะผ้าตัวนี้ซักไม่ต้องรีดค่ะพี่ใส่ได้ยาวๆแล้วเนื้อผ้าไม่ย้วยนะเนื้อผ้าของเขาจะมีความหนานุ่มใส่สบายค่ะไม่หนาเยอะนะผ้าไม่มีซับในค่ะพี่เซ็ตนี้ผ้าไม่ต้องรีดผ้าดีมากๆเลยใส่ยาวๆคุ้มๆแล้วเนื้อผ้าไม่ย้วยด้วยงานเสื้อก่อนนะพี่จะเป็นคอกลมนะ แขนใส่สบายค่ะพี่ตัวนี้มีกระเป๋าเล็กๆตรงนี้นะคะพี่ใช้งานได้อยู่นะกระเป๋าเขาเล็กๆน่ารักน่ารักนะส่วนด้านหลังค่ะพี่ก็เป็นลายสวยๆแบบนี้ค่ะพี่ผ้าดีใส่สบายเลยแนะนำเลยคุ้มมากๆเลยตัวนี้นะคะพี่เสื้ออกหน้าผ้าเสื้อห้าสิบนิ้วความยาวเสื้ออยู่ที่ยี่สิบแปดนิ้วค่ะเป็น free size ค่ะพี่มีไซส์เดียวแนะนำว่าอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปใส่สวยจริงๆแล้วพี่จะอกเล็กกว่านี้พี่ก็ใส่ได้นะคะพี่เขาเป็น feel ใส่สบายๆและผ้าไม่พองด้วยพี่ให้กางเกงไว้นะเข้าเซ็ตเลยกางเกงนะคะพี่ยับนิดนึงนะลูกค้าแกะมาจากซองใหม่ๆนะคะพี่เวลาพี่เอาไปซักตากผ้าก็ทิ้งตัวผ้าเทียบตัวเดิมผ้ายืดเวฟนะกางเกงเอวก่อนยืดสามสิบสองค่ะพี่ยืดสุดสี่สิบความยาวกางเกงพี่ดูทรงเกงสวยมากๆเลยสามสิบเก้านิ้วสะโพกห้าสิบ ห้าสิบสองใส่สบายค่ะและกระเป๋าทั้งสองข้างใช้งานได้จริงนะคะพี่พี่ให้ทั้งเซ็ตและจัดนาทีทองให้เลยนะพี่ทั้งเสื้อทั้งกางเกงแบบนี้นะคะพี่ ให้ไปแค่หนึ่งแปดห้าเท่านั้นค่ะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่จะสั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะขอคนเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสขึ้นมาให้ด้วยค่ะพี่เวลาพี่จะสั่งย้อนหลังพี่บอกรหัสตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยนะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะพี่ถ้าพี่จะรับเซตนี้พี่เรียกว่าเซตสีดำนะคะพี่เข้าเซตทั้งเสื้อทั้งเกงนะเซตสีดำหนึ่งแปดห้าเท่านั้นค่ะเซตต่อไปนะคะพี่ถ้าพี่จะรับเซตนี้พี่พิมพ์ว่าเซตสีกรมนะคะพี่ทั้งเสื้อทั้งเกงมาเป็นน้ำเงินเข้มๆนะเข้าเซตแบบนี้ขอเรียกว่าเซตสีกรมค่ะพี่และเซตสุดท้ายนะคะพี่ถ้าพี่จะรับเซตนี้ค่ะ พี่พิมพ์ว่าเซตสีส้มชามีส้มเดียวนะคะพี่เข้าเซตแบบนี้เลยหนึ่งแปดห้าเท่านั้นค่ะค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะพี่รุ่นนี้ทั้งเซตนะพี่ทั้งเสื้อทั้งเกงเลยให้พี่หนึ่งแปดห้าเท่านั้นเสื้อนะคะพี่อกหน้าผ้าเสื้อห้าสิบนิ้วความยาวเสื้อยี่สิบแปดนิ้วค่ะพี่กางเกงนะพี่เอวก่อนยืดสามสิบสองยืดสุดสี่สิบความยาวกางเกงสามสิบเก้านิ้วทรงสวยมากๆแยกชิ้นใส่คุ้มๆได้เลยค่ะสะโพกกางเกงห้าแยกชิ้นใส่คุ้มๆได้เลยค่ะสะโพกกางเกงห้าสิบ ห้าสิบสองใส่สบายกระเป๋าทั้งสองข้างกางเกงใช้งานได้จริงกระเป๋าลึกนะคะพี่เซ็ตสวยๆแบบนี้เลยหนูจัดให้แค่หนึ่งแปดห้าถ้าพี่รับเซตนี้พี่พิมพ์ว่าเซตสีส้มชานะคะพี่ทั้งเซตแบบนี้นะหนึ่งแปดห้านะคุ้มมากๆเป็นโปรนาทีทองนะพี่นะ เซตนี้จะเรียกว่าเซตสีกรมนะคะเป็นน้ำเงินเข้มๆขอเลือกสีกรมนะพี่และเซตสุดท้ายค่ะพี่ถ้าพี่จะรับเซตนี้นะพี่พิมพ์ว่าเซตสี